รายการ E.S.T TV นะครับวันนี้ผมจะมา how to กับแรมตัวกลับนะครับ จะสอนโดยน้องจีโน่นะครับครับ วันนี้เราจะมา how to กับแรมตัวกลับนะครับ โดยจีโน่นะครับ ครับ ขั้นตอนแรกครับมีอะไรบ้างครับ
การที่เรากลับตัวร้อยแปดสิบนะครับ เราต้องเริ่มจากการที่เราเลี้ยวกลับแรมให้ได้ก่อนนะครับ
นี่แล้วก็แรมอ่าเลี้ยวไงครับนะ
ครับผม เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
ขั้นตอนที่สอง
ให้เรานะครับเลี้ยวกลับบนแรมนะครับ พร้อมพับขาเข้าขาค้างไว้นะครับ
นี่ยกขาค้าง
ไปดูกัน อย่างเงี้ยนะครับ คนที่ฝึกแบบใหม่ต้องรีบกลับให้เริ่มจากการต่ำๆก่อนอ่าการกลับสูงไปมันก็เสี่ยงในการล้มนะครับ
นี่ครับ ขั้นตอนที่สามเลยครับ
ขั้นตอนที่สองได้จนชินแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามคือขึ้นตรงๆ แล้วก็บิดลงมาตรงๆนะครับ
ขั้นตอนที่สี่ครับ
ขั้นตอนที่สี่คือการกลับตัวลอยๆนะครับ พอคุณกลับขั้นตอนที่สามได้จนชินแล้ว ขั้นตอนที่สี่คือการเทคหน้าออกจากแรมนะครับ เทคหน้าออกจากแรมแล้วก็บิดตัวลงมา คอยดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการกลับตัวร้อยแปดสิบใครทำได้แล้วคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันครับบาย
บายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ